ปีศาจไม่จำเป็นต้องมีสีดำเสมอไป เพราะเจ้านี่คือ The อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Gundam มันคือ mobile suit รุ่นใหม่ของฝ่ายสหพันธ์ ฉายา White Devil อาวุธยุทโธปกรณ์ของหุ่นซาคุทำอะไรกันดั้มไม่ได้เลยสักนิด กันดั้มเร็วมาก มันจุกหลบโดยใช้จรวดไอพ่นเคลื่อนไหวต่างจากทุกสิ่งที่หน่วยซาคุเคยสู้ แถมมันยังมี beam saber และ beam rifle มันคือหุ่นพิฆาตที่มาไล่เชือดหน่วยซาคุโดยเฉพาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสองขั้วมหาอำนาจสร้างหุ่นรบมาต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง เพื่อทำลายฝ่ายตรงข้าม มันจึงอุบัติเป็นสงครามหุ่นยนต์ยักษ์ที่เดือดระอุไปทั่วทั้งโลก กับ Gundam Requiem for Vengeance กันดั้มบทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาต เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เนื้อเรื่องหลักๆของกันดั้มคือการต่อสู้ระหว่างฝ่ายสหพันธ์กับฝ่ายจักรวรรดิซีออน ความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้สองขั้วมหาอำนาจทำสงครามกันอย่างบ้าคลั่ง โดย Gundam Requiem for Vengeance จะดำเนินเนื้อเรื่องผ่านทางฝ่ายจักรวรรดิซีออน สิบเอ็ด เดือนหลังเกิดสงครามปฏิวัติ ฝ่ายจักรวรรดิกำลังเคลื่อนพลไปยังโรมาเนีย เพื่อบุกยึดฐานทัพของสหพันธ์ พวกเขามาพร้อมหุ่นรบซาคุ หน่วยโมบิลสูทที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิซีออน ถ้ามีหน่วยซาคุอยู่ในสนามรบด้วย ยังไงซะฝ่ายจักรวรรดิก็ไม่แพ้แน่ๆ หน่วยซาคุทะยานลงมาจากท้องฟ้าก่อนจะดิ่งลงมาเหยียบพื้นโลก แล้วกระหน่ำโจมตีถล่มฝ่ายสหพันธ์อย่างบ้าคลั่ง หน่วยซาคุสามารถพลิกเกมให้ฝ่ายจักรวรรดิกลับมาได้เปรียบได้ เหล่าทหารต่างพากันฮึกเหิมและมีกำลังใจต่อสู้ เพราะมีหน่วยซาคุมาช่วย แบบนี้ชนะได้สบายมาก แล้วก็เป็นไปตามนั้น ผ่านไปเพียงไม่กี่นาที หน่วยซาคุก็กำจัดฝ่ายสหพันธ์จนหมดเกลี้ยง และสามารถบุกยึดฐานทัพของสหพันธ์เอาไว้ได้ ทหารทุกนายต่างดีใจในชัยชนะ พากันดื่มฉลองและพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ มีเพียงผู้กองไอเรียเท่านั้นที่ยังคงคิดว่าการบุกยึดครั้งนี้มันดูจะง่ายเกินไปหรือเปล่านะ ทำไมพวกสหพันธ์มันถึงยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ มันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ และลางสังหรณ์ของไอเรียก็ถูกจริงๆด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังพัก จู่ๆก็มีหัวรบดิ่งลงมาระเบิดกลางฐานทัพ พวกสหพันธ์บุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ และสิ่งที่ทำให้ไอเรียต้องช็อกจนตาค้าง นั่นก็คือโมบิลสูทปริศนา ของฝ่ายสหพันธ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แตกต่างจากหุ่นตัวอื่นที่เธอเคยสู้ มันคือหุ่นสีขาวที่ไม่เคยมีใครเคยพบ ไอเรียสั่งให้ลูกน้องรีบขึ้นประจำการหุ่นซาคุ แล้วช่วยกันรุมยำไอ้หุ่นกระป๋องสีขาวให้เละเป็นคลี่ แต่ไม่ทันที่จะได้ตอบโต้อะไรมาก หุ่นซาคุของบราโวก็โดน beam rifle ยิงใส่จนตัวทะลุและสู้คิดไปซะแล้ว ไอรีนแทบช็อก เธอเพิ่งเคยเห็นอาวุธ beam เป็นครั้งแรก ไอ้ปีศาจสีขาวตัวนั้นมันคืออะไรกันแน่ ปีศาจไม่จำเป็นต้องมีสีดำเสมอไป เพราะเจ้านี่คือ The อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Gundam มันคือ mobile suit รุ่นใหม่ของฝ่ายสหพันธ์ ฉายา White Devil อาวุธยุทโธปกรณ์ของหุ่นซาคุทำอะไรกันดั้มไม่ได้เลยสักนิด กันดั้มเร็วมาก มันจุกหลบโดยใช้จรวดไอพ่นเคลื่อนไหวต่างจากทุกสิ่งที่หน่วยซาคุเคยสู้ แถมมันยังมี beam saber และ beam rifle มันคือหุ่นพิฆาตที่มาไล่เชือดหน่วยซาคุโดยเฉพาะ คำสั่งของกันดั้มคือล้างบางพวกจักรวรรดิให้สิ้นซาก หุ่นซาคุโดนกำจัดตัวแล้วตัวเล่า ไอเรียที่เป็นหัวหน้าก็แทบจะเอาตัวไม่รอด เธอบุกเข้าปะทะกับกันดั้มแต่ก็โดนปืนกลกราดยิงจนพังยับ ก่อนที่กันดั้มจะเหวี่ยง beam saber หั่นเธอเป็นชิ้นๆ ไอเรียตะเกียกตะกายออกมาจากหุ่นซาคุ ศึกครั้งนี้กองทัพจักรวรรดิแพ้ย่อยยับจำเป็นต้องถอยทัพ เพื่อไปวางแผนและหาทางรับมือกับกันดั้ม ไอเรียรวบรวมเหล่าทหารที่ยังพอสู้ได้ เธอสั่งให้ผู้หมวดฮีตันขับรถบรรทุกน้ำมันไปจอดไว้ จากนั้นก็หลอกล่อกันดั้มให้เข้ามาใกล้ และทันทีที่กันดั้มเข้ามาใกล้รถบรรทุก ฝ่ายจักรวรรดิก็กระหน่ำยิงใส่รถบรรทุกจนระเบิดตูม แรงระเบิดและเขม่าวควันที่กระจายฟุ้ง สามารถหยุดการเคลื่อนไหวและบดบังทัศนวิสัยของกันดั้มได้ พวกไอรีนจึงอาศัยจังหวะนี้เผ่นหนีไปแล้ว โดยหุ่นซาคุแทงที่พวกไอเรียใช้ขับหนีนั้น โดนโจมตีจนพังยับ เดินหน้าก็ไม่ได้ ขับถอยหลังได้อย่างเดียว ยังดีที่มันยังยิงปืนได้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางผ่านหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้ปะทะกับกองทัพสหพันธ์ที่ประจำการอยู่แถวนั้น และที่ซวยไปกว่านั้นคือกันดั้มมันไล่ตามมาทันแล้วด้วย กันดั้มยิง beam rifle ทำลายหุ่นซาคุแทงจนแหลกเป็นเศษซาก ไอเรียไม่เหลือหุ่นรบที่จะใช้ต่อสู้อีกแล้ว โดยในขณะที่พวกเธอกำลังแย่ หน่วยกูฟก็โผล่มาช่วย กรูฟกระหน่ำยิงจนหมดแม็ก แต่ก็ล้มกันดั้มไม่ได้ ทั้งสองฝ่ายจึงตรงเข้าประชิด และเหวี่ยงดาบฟาดฟันกันอย่างบ้าคลั่ง หน่วยกรูฟทำได้แค่ทวงเวลาเท่านั้น พวกเขาเอาชนะกันดั้มไม่ได้ ไอเรียและพรรคพวกอาศัยจังหวะที่หน่วยกรูฟกำลังต่อสู้ เผ่นหนีสุดชีวิต จนในที่สุดก็หนีพ้น เวลาต่อมาไอเดียเดินทางมาถึงฐานทัพแต่แล้วเธอก็พบว่าฐานทัพแห่งนี้โดนกันดั้มทำลายล้างจนกลายเป็นเศษซากไอเดียจึงทำการค้นหาและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตกักตุนเสบียงและออกเดินทางกันต่อแล้ว เวลาต่อมาไม่นานนักพวกไอเดียก็เดินทางมาถึงโรงงานขยะที่นี่ถูกใช้เป็นฐานทัพลับของจักรวรรดิซีออนโรงงานขยะแห่งนี้มีเศษซากหุ่นซาคุที่พังจากการต่อสู้ในสนามรบไอเดียบอกว่าไม่ช้าก็เร็วเจ้าหุ่นกันดั้มจะต้องหาที่นี่พบและมันจะทำลายฐานแห่งนี้แน่ๆเราจำเป็นต้องมีหุ่นซาคุเพื่อใช้ต่อกรกับกันดั้มไอเรียจึงขอร้องให้ผู้กองไซโดสที่รับผิดชอบและดูแลทหารช่างระดมพลเหล่าทหารที่มีฝีมือดีที่สุดเท่าที่จะหาได้มาช่วยกันคัดแยกชิ้นส่วนและอะไหล่ของหุ่นซาคุที่ยังพอใช้ได้มาประกอบร่างให้กลายเป็นหุ่นตัวใหม่อีกครั้งเพื่อเตรียมรับมือกับกันดั้มที่จะมาถึงในอีกไม่ช้าจนในที่สุดพวกเขาก็สามารถสร้างหุ่นซาคุจากเศษเหล็กได้แถมยังสร้างได้ตั้งสองตัวอีกด้วยโดยในขณะเดียวกันนั้นไอเดียก็โดนพันตรีรอสเรียกเข้าไปพบรอสไม่ชอบที่ไอเดียมาออกคำสั่งทหารของเขาให้ทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่เห็นหัวเขาและไม่บอกให้เขารับรู้พันตรีรอฟไม่อยากต่อสู้เขาอยากกบดานเงียบๆการที่ไอเดียสร้างหุ่นซาคุทำให้โรงงานขยะแห่งนี้มีเสียงเครื่องจักรดังมากๆและมันส่งผลให้กองทัพสหพันธ์หาที่นี่เจอจนได้และได้บุกมาถล่มโรงงานขยะแห่งนี้ฝ่ายสหพันธ์บุกมาจากทั่วทุกทิศทั้งทางบกทางอากาศและแน่นอนว่ากันดั้มก็มาด้วยไอเดียกับเลอชอนขึ้นประจำการหุ่นซาคุที่เพิ่งสร้างและออกไปต่อสู้ทางด้านกันดั้มคราวนี้ไม่ได้มาเพียงตัวเดียวด้วยแต่มีหุ่นจิมมาด้วยศึกครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ซาคุของไอเรียจะล้มโมบิลสูทกันดั้มได้หรือไม่รอชมกันต่อใน อี พี หน้ากับ Gundam Requiem for Vengeance กันดั้มบทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาต เพื่อนๆสามารถสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้หนอนๆโดยการกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย